ตอนนี้อยู่ที่ตำหนักปู่อือลือนาคราชนะครับ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ วันขึ้นปีใหม่ มาไหว้ขอพรครับ ขอบุญบารมีหลวงปู่ ก็ไหว้ขอพรครับ เคยมีหมอดูดูไว้ว่า ความเคยเป็นลูกเป็นหลานของปู่อือลือครับ ให้มากราบไหว้ขอพรกับปู่ ปู่ถามหา ปู่ตามหาตั้งสองครั้งก่อนจะมาถึงครับ ก็เลยมาถึงครับ ณ บริเวณในตำหนักนะครับ อันนี้ตำหนักเก่า อันนี้ตำหนักใหม่นะครับ ทำใหม่ ศรัทธาบารมี มันบริจาคบูชา ทำใหม่ เพิ่มเติม ตำหนักใหม่ สวยงามครับ ในเขตบริเวณวัดนะครับ มีวัดนะครับ คนมาครับ ขอพรเยอะแยะครับ ร้านค้าร้านขาย ลอตเตอรี่ก็มีครับ ปู่อือลือนาคราชนะครับ มีตำนานประวัติอยู่นะครับ หมอดูทักตั้งสองครั้ง ก่อนจะได้มานะครับ มาถามหาตามหาให้ไปหาอยู่ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้มาประจำครับ นี่ครับ ที่สร้างใหม่แบบนี้นะครับ ทางดีครับ ตัวเขตตัวอำเภอนะครับ ไปง่ายมาง่ายครับ ใครสะดวกก็มาได้นะครับ แนะนำนะครับ โอเคนะครับ